สวัสดีครับพี่น้องฟองฝ่ายสุขทุกคนมาอยู่ในสองเสี่ยงเมียงผ้าสวยพี่น้อง สีฟ้ามาแสบนัวก็ ผัดเนื้อใส่หน่อไม้ดอง แซ่บๆหอมๆผัดเองเลยแต่ว่าบ่ได้ได้เบิ่งดอกพี่น้อง มาผ้าสวยแซ่บๆ ใส่ก็ พริกน้ำปลาแซ่บๆเลย มามาบ่หลายดอกผ้ามาโซยแซ่บๆเลย เป็นเลย ซีมกันพี่น้องเป็นเลยเข้มจืดจาง แต่ว่าซีมแล้วแซ่บ โอ้โห มา อืม อืม เสือ เอามาผัด อืม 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 พริกน้ำปลา โปะเลย โปะหน้าเลยพี่น้องพริกน้ำปลา อืมมาแซ่บๆกันเลยโอ้โหเป็นแต่เผ็ดแท้ ว้าว อืม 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 เนื้อเสือโคตรหอม โอ้โหเผ็ดสุดยอด อืม โคตรนัว อืม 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 ยำใส่บักพริก เนื้อสัตว์ ได้เรื่อง มา อืม ขาดน้ำซุป อืม อืม หัวหอมอ่ะ อืม อืม โอ้ สาใจดีเลยโคตรแซ่บเลย ผัดเองแซ่บเองนัวเอง มาลุย อืม ขออนุญาตว่างไว้ข้างๆ อืม อืมเนื้อเสือมั้ยอืมเสือ จ่ามะพร้าวมัน โคตรหอม บอกเลยโคตรแซ่บโคตรหอม ว้าว อืม อืม โอ้แซ่บดีดีว่ะ <coughs> แซ่บเอง เมื่อว่าย่องเลยแซ่บอี อืม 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 หอม อืม <coughs> แซ่บๆเลยง่วย อาหารจานนี้ มักอยู่หลายคนนะ เนื้อ หน่อไม้ดองหอมๆ อื้อหือ อืม เริ่มบอก ซอยข่าอ่อนใส่พร้อม ยำถึงบางอย่างให้ได้กินหอม ใส่ข่าอ่อนใส่ใบมะกรูดอ่อนซอยบางๆโอ้หอมนัว อืม หอมหอมอ่ะ โคตรหืน ฮ้อนพร้อม แซ่บดีดี อืม เมนูง่ายๆอาหารตามสั่งเนี่ย ส่วนมากผู้ใดมักเนื้อสิมักกินเลยเนื้อ หน่อไม้ดองโคโคตรแซ่บ เอาพี่น้องคลิปนี้ บ่มีหยังมากมายแล้วครับสิขอลำขอลากัน ฝากให้เด้อส่องเซียงเมี่ยงพาโซยฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งพร้อมไปเด้อทาง YouTube เพื่อน เซียงเมี่ยงชาแนล ฝากพร้อมครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งพร้อม บ่มีหยังมากมายครับไปแล้วครับผม